คนหลายตั้งใจฟังความรู้เรื่องรกรรมฐานไอ้หนูเวลาฟังไม่ต้องตึมือลุกนะไม่ล้ลงแต่จะเมื่อยมันนานหรอกเพราะว่าในระยะต้นนี้ศึกษาเรื่องกรรมฐานอย่างก่อนประเดี๋ยวมนุยทธิว่างทีหลังเพราะสุดนั้นไม่ไม่อยากวันนี้ก็ศึกษาเรื่องศีลานุสติกรรมฐานคือว่าศึกษาเรื่องศีล สำหรับศีลนี้ก็ให้ปฏิบัติตามขอบเขตของแต่ละท่านพิสุสมณเณรปฏิบัติในสิลงที่พิสูสมณเณรอุบาสกปฏิกาปฏิบัติในสิงีลอุบาสกปฏิกาสำหรับอุบาสกปฏิการในศิลห้าก็ได้ศิลแปดก็ได้นึกกับบทสิทธ์ก็ได้นี่คำว่าอนุสติก็แปลว่าตามนึกถึง แล้่ากรารมฐานกองเนี่ยหมดหมดนี้มีสิบกองสมบษษธิสตินี่มีอะไรไม่มากคือว่าเป็นกรรมฐานเบาๆเฮ้ยตามนึกถึงศีลก็หมายความว่าทุกคนเมื่อสมาทานศีลแล้วการสมาทานเย่เมื่อกับเรียนว่าศีลมีอะไรบ้างเมื่อศึกษาเราเรียนมาแล้วก็ปฏิบัติตามนั้น อย่างสินห้าก็มีการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดในกรรมไม่พูดมูสาวาทไม่เดิมสุรามีไรสินไปก็ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ร่วมรักกับคนบุคคลระหว่างเพศเพศตรงข้ามแล้วก็ไม่พูดปดไม่เดิมสุรามีไรไม่กินอาหารลงเวลาวิกาลคือเลยเที่ยงไปแล้ว ก็ไม่ดูขับประคมฟ้อนรำขับร้องแลอรูปไล่ของหอมและไม่นอนที่นอนสูงที่นอนใหญ่สำหรับกำหนดสิบก็ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พืดผิดในกรมนี่เป็นทางกายทางวาจาก็ไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่เพ้อเจ้อเหลวไหลทางด้านจิตใจก็ไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใคร ไม่พยาบาทจองร่างจองผานไขมีความเห็นตรงมีความเห็นถูกไม่เห็นตรงตามคำสอนพุะธเจาทั้งหมดนี้เป็นสิกขาบทตอนนี้วิธีปฏิบัติในศีลานุสติทำยังไงอันดับแรกก็ขอให้ทุกคนตั้งใจนึกว่าสินที่เราตั้งใจรักษาเนี่ยมีอะไรบ้างมีความจำเป็นต้องรู้ ว่าสิขาบทต่างๆมีอะไรบ้างแล้วก็ตั้งใจว่าเราจะรักษาสิขาบททั้งหมดนี้ให้ครบถ้วนจะไม่ยอมบกพร่องในในสินทุตขาบทแต่ว่าสินทุตขาบทของครวาตสำหรับของพระในต่างครวาตของครวาตนี้ศินจะขาดได้จริงๆต้องต้องหนึ่งต้องตั้งใจทำสองแล้วก็ลงมือทำ สามทำสำเร็จตามนั้นความจริงกฎถ้ามีมากกว่านี้นะอย่างย่อยๆจะไม่ง่ายสมมติว่าการฆ่าสัตว์เราคิดว่าเราจะฆ่าสัตว์ตั้งใจจะฆ่าด้วยความจริงใจและก็ลงมือฆ่าสัตว์ตายตามความประสงค์อย่างนี้สิงขาดแต่ถ้าบาังเอิญเราไม่เห็นนย่ยงมดปลวกหรือสัตว์ต่างๆที่เรามองไม่เห็นมาเหยียบตายได้ เมื่อเอินเดินไปได้เหยียบมดตายหม,ยมกโดกตายสัตว์เล็กๆตายถ้าหากว่าเป็นสัตว์ใหญ่หน่อยเราโยนของไปไม่มีเจตนาจะฆ่าคือไม่เห็นหรือว่าตั้งใจโยนไปแล้วจะพลาดไปแล้วปล่อยไปแล้วบัง่เอิญสัตว์เดินมาถูกสัตว์ตัวนั้นตายอันนี้สินไม่ขาดก็อย่าลืมว่าจำง่ายๆว่าสินจะขาดได้ตัวเมื่อตั้งใจทำ และก็ะลงมือความทำตามตั้งใจได้งานนั้นสำหรับสาเร็จผลตามที่เราต้องการถ้าเราตั้งใจฆ่าลงมือฆ่าแล้วแต่บังเอิญเขาไม่ตายสิงข้อปานาธิบายก็ยังไม่ขาดข้ออื่นก็เหมือนกันสำหรับของพระนี่ไม่เหมือนกันสิงของพระบางสิขาบทตั้งใจที่มีได้วมีจิตกะ มีประกอบโดยจิตตั้งใจทําถ้าทําตามนั้นแล้วเป็นอาบัติก็คือบาปแต่ว่าบาปที่ขาบทไม่ตั้งใจทําพลาดพลั้งก็บาเปเหมือนกันถ้าเป็นาบาัติเหมือนกันที่ตอนนี้มันว่าก,กันเรื่องการปฏิบัติกรรมฐานกรรมฐานเป็นที่ตัง้งเป็นฐานะที่ตั้งความดีคือเป็นการฝึกจะทรงศีนวิธีการฝึกทรงศีนนัน้นนอกจากนึกถึงศีนแล้ว ก็ต้องมีคุณธรรมอีสองอย่างประกอบกันถ้าขาดคุณธรรมอีสองอย่างไม่ร่วมกับใจอย่างนี้ศีลอาจจะบกพร่องได้คุณธรรมที่ทำศีลไม่ให้บกพร่องก็คือ 1. หนึ่งเมตตาความรักสองกรุณาความสงสารถ้าเรามีเมตตาความรักกรุณาความสงสารสองรายการนี้ประจาใจ ศินทุกสี่ขาบทจะไม่บกพร่องถ้าขึ้นชื่อว่าสัตว์หรือคนที่เรารักเราก็ไม่กล้าจะทําร้ายและไม่กล้าจะฆ่าสัตว์หรือบุคคลที่เรารักเราก็ไม่เราก็ไม่กล,าล,าล้าขโมยเขาสัตว์หรือบุคคลที่เรารักเราก็ไม่กล้าทําลายจิตใจเขาสัตว์หรือบุคคลที่เรารักเราก็ไม่กล้าพูดบดมดเพชร ถ้าคนที่เรารักมีอยู่ในปกครองของเราในอยู่ระหว่างร่วมกับเราเราก็ไม่กล้าดื่มสุรามีไรเพราะปัจจัยเป็นปัจจัยสร้างความเล่าร้อนอย่างนี้เป็นต้นรวมความว่าทุกคนถ้ามีเมตตาความรักกรุณาความสงสารที่เรียกว่าสองในสี่สองสอง,สองในสี่ของพม,มิหารสี่เท่านี้ศีลบริบูรณ์ แต่ว่าวิธีปฏิบัติกรรมาฐานจริงๆพระพุทธเจ้าทรงแนะนําให้ทุกคนปฏิให้จิตทําจิตให้ทรงพรหมิหารสี่ให้ครบถ้วนจะได้จิตมีความสุขถ้าจิตทรงพรหมมิหารสี่ครบถ้วนอย่างนี้ศีลก็บริสุทธิ์สมาธิก็ทรงตัวเป็นชาญง่ายปัญญาในการดั้นใช้วาสนาญาณก็แจ่มใสมีการคล่องตัว พรม,มิหารสีนี่ต้องประจําใจตลอดวันตลอดคืนในกหมายความว่าถ้ายังเตื่นอยู่เพียงใดใจเขาเราจะครองพรมวิหารสีไม่ยอมให้คลาดจากวิหารสี่พรมวิหารสีก็คือหนึ่งเมตตาความรักเรามีความรู้สึกตั้งความรู้สึกในใจไว้เสมอว่าขึ้นชื่อว่าคนคนและสัตว์ทั้งโลก เราจะไม่มีเวรมีภัยกับใครเราจะไม่คิดเป็นศัตรูกับใครเราจะมาเป็นผู้หวังดีกับคนสัตว์ทั้งโลกเสมอกับตัวเราในการข้อที่สองกุณาความสงสารมีลมตั้งไว้เสมอว่าเราจะเมตเราจะสงเคราะห์บ,บุคคลสัตว์ให้มีความสุขถ้าผูดด้ใดก็ตามมีความทุกมาถ้าไปเกินวิสัยที่เราจะช่วยได้ เราก็จะช่วยเขาผู้นั้นมีความสุขตามกําลังที่ป็นจพิ่ช่วยได้ความจริงโท่าอกาศช่วยยังไม่มีแต่จิตคิดอยู่ก็ใช้ได้สามตุตตามีจิตอ่อนโยนไม่ฉ้าทิศยะใครใ,ใครได้ดีพรอยินดีด้วยและก็สี่ออเบขาจิตวางเฉยในที่นี้หมายถึงเฉยเฉยด้เหตุในเหตุที่สุดวิสัยที่เราจะช่วยได้ ถ้าอะไรเกิดขึ้นกับสัตว์อะไรเกิดขึ้นกับคน <c oughs> ถ้าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเราสามารถช่วยเหลือได้เราช่วยถ้าเกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราก็วางเฉยแลนะไม่ซ้ําเติม <c oughs> ถ้าจิตใจเขบรรดาญาโยมบริษัททุกคนและทุกท่านพระทุกองค์ก็เหมือนกันถ้าตั้งทรงอยู่ในพรหมบิหารสีได้จริงๆทุกคนจะมีศินไม่บกพร่อง ในการเจริญสมาธิจิตใจจะปลอดโปร่งจะทรงสมาธิได้ดี <c oughs> ถ้าใช้ปัญญาพิจารณาวิปัสนาญาณก็จะมีความเข้าใจคล่องยิ่งขึ้นมีการคล่องตัวปัญญาดีขึ้นนี่ก็เป็นวิธีวิธีหนึ่งที่เราจะทรงศินให้บริสุทธิ <c> ์ <oughs> ตอนนี้มาว่ากาันว่าการฝึกสมาธิถ้าเราจเจริญศีลานุสติกรรมาฐาน ถ้าตั้งใจจะทรงอารมณ์ศิลให้เป็นสมาธิอันนี้มันตรงๆไม่ได้คำว่าสมาธินี่เป็นได้แต่ว่าการเป็นฌานทรงตัวนี่เป็นยากพรอนุสติส่วนมากจะทรงสมาธิอยู่ได้แค่อุปจารสมาธิเป็นอย่างสูงก็มีบางกรณีเช่นบรรนานุสติเป็นต้นเนื้อกายากระดานุสติอันนี้อาจะถึงฌานหนึ่ง นอกจากนั้นก็จะเป็นส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เรื่อตั้งอยู่ในอุปจารสมาธิตอนนี้ถ้าบาังเอิญเราจะเจริญสีลานุสติทำให้เป็นฌานแล้วก็ต่อกรรมฐานอื่นเข้ามาช่วยนั่นก็นหมายความว่าเราตั้งใจทรงศีลให้บริสุทธิ์วันทั้งวันคืนทั้งคืน จดจำคอยระมัดระวังไว้ว่าสิขาบทที่เราจะปฏิบัติมันมีอะไรบ้างอย่างบรรดาญาติโยงพุทธบริษัทปฏิบัติในสิน8ก็ศึกษามาแล้่อา์ที่พูดในเบื้องตน้นว่าสินแปดมีอะไรอุโบสถมีอะไรแล้วก็ระมัดระวังไอ้น,นี่วิธีระมัดระวังฝล่กำลังใจคิดถึงเสมอเสมอไม่เอาจะเพิ่มก็จะลืมได้ ก็ต้องใช้อาการช่วยการสร้างสติสัมปชัญญะสมาธิเนี่ยเป็นการสร้างสติสัมปชัญญะคือฟติคือความรู้สึกสัมปชัญญะคือความรู้ตัวสญญวตินึกนึกขึ้นมาว่าจะทำอะไรสัมปชัญญะรู้ตัวทำอะไรแล้วตอนนี้การที่จะนึกมีการคล่องตัวอย่างนี้จะต้องฝึกทรงอารมณ์จิตให้เป็นสมาธิสูงขึ้น ฉะนั้นในฐานะที่เราศึกษาในศีลานุติกรรมฐานก็ไม่ได้ห้ามที่จะกรรมฐานอื่นเข้ามาช่วยอันดับแรกก่อนที่จะตั้งต้นภาวนาการภาวนาถ้าจะใช้อะไรก็ได้แต่อนี้เข้มาจำกัดจะภาวนาว่าศีหลังศีลังก็ได้แต่ว่าทางที่ดีเข้ามาศีหลังเป็นที่ของศีล สีลแล้วเขาจะนึกว่าสีข่ขาบทที่เรากําหนดว่าจะปฏิบัติมีอะไรบ้างกําหนดใจไว้ว่าทุกสีข่ขาบทที่เราจะไม่ทําให้เผลิไผลไม่ละเมิดไม่ลืมเลือนหลังจากนั้นเอาจิตใจไปจับพระพุทธรูปเพราะศินมาจากพระพุทธเจ้าเราจะรู้จากสินได้พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติศินไว้เอาพุทธานุสติเข้ามาช่วยหลังจากนั้น ถ้าจับพระพุทธรูปก็ภาวนาว่าพุทโธนึกถึงศินเสก่อนพอนึกถึงสิ์เข้าใจใน้สินดีแล้วเนจนตั้งใจจะทรงอารมณ์ให้ดีก็สร้างสติสัมปชัญญะโดยทำจิตให้เป็นสมาธิสูงขึ้นถ้าจับพุทธานุตติช่วยจะไม่ขัดกันอย่างหนึ่งสมาธิยะสูถ้าสิลแอผ่องใสก็ให้ภาวนาว่าพุทโธ ใช้กรรมาฐานสองกองอีกเข้าช่วยคือว่าหนึ่งพุทธานสตินึกถึงพระพุทธเจ้าสองอนาปานุสตินึกถึงลมหายใจเข้าออกสำหรับอนาปานุสตินี่ทิ้งกันไม่ได้เลยเมื่อรู้ลมหายใจเข้าใ,ใจออกก็ภาวนาตามให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนวโทถ้าหากว่าจะเอาให้สมาธิทรงตัวกันจริงๆ สามารถจิตเป็นฌานได้เร็วและทรงได้นานก็จิตจับพระพุทธรูปคือเลืมตาดูพระพุทธรูปก่อนถ้าจำภาพพระพุทธรูปได้ขณะที่จำไม่ภาวนาพุทโธก็ได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพพระพุทธรูปเท่าที่จำได้แล้วก็ภาวนาใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนวทโธถ้าภาพนั้นเลือนไปจากใจ ก็ลืมตาดูภาพพระรูปใหม่จําได้แล้วก็หลับตาภาวนาใหม่ค่อยๆทําอย่างนี้ถ้าจิตรู้สึกว่าจะเฟื่องไปจะมีอารมณ์กระสับกระสายมากขึ้นทนไม่ไหวก็เลิกเสียถ้าทําอย่างนี้ไม่ช้าไม่นานนักจิตใจขอาบรนดาท่านพระธบริษัทจะเข้าถึงฌานสมาบัติถ้าการจับภาพพระรูปดีเป็นได้ชายง่าย ถ้าทุกคนจับภาพพระพุทธรูปด้วยภาวนาว่าพุทโธด้วยรู้ลมหายใจเข้าออกด้วยก่อนจะภาวนานึกถึงศีลด้วยอย่างนี้ก็เป็นกรรมฐานหลายกองร่วมกันในเวลาเดียวกันการนึกถึงศีลเป็นศีลานุสติกรรมฐานการรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นอนาปานุสติกกรรมฐาน การภาวนาว่าพุทโธและเห็นภาพพระพุทธรูปเป็นพุทธานติกรรมฐานอันนี้ถ้าพระพุทธรูปมีสีเหลืองก็เป็นกสินด้วยเป็นปิตกะกสินถ้าพระพุทธรูปสีขาวก็เป็นโอทาตกสินถ้าพระพุทธรูปเป็นแก้วใสก็เป็นอาโลกรสินถ้าพระพุทธรูปสีเขียวก็เป็นนีนกสินถ้าพระพุทธรูปสีแดงก็เป็นโรหิตกสินเป็นกสินในตัว ในฐานะที่จเจริญพุทธานุติจำภาพพระเป็นกรสินอันนี้สมาสมาที่จะทรงตัวเร็วเราจะรู้ว่าสมาธิเราเคลื่อนหรือไม่เคลื่อนถ้าสมาธิ่มนเคลื่อนภาพพระที่เราเห็นนึกในใจมันจะจางไปเรือหายไปแล้วก็ทราบว่าเวลานี้สมาธิเราแล้วเคลื่อนตัวจะสลายตัวแล้วก็ลืมตาดูภาพพระใหม่แล้วก็หลับตา อย่างนี้ต่อไปไม่ช้าไม่นานานาักจิตจะมีสมาธิทรงตัวสูงขึ้นเมื่อจิตทรงสมาธิดีขึ้นสินก็จะทรงตัวมากขึ้นตอนนี้สินกับสมาธิให้สังเกตว่าสมาธิจะตั้งอยู่ได้เนี่ยเพราะอาศัยศินถ้าหากว่าศิลบกพร่องสมาธิก็บกพร่องถ้าคนที่ฝึกมโนยิธิแล้วให้สังเกตง่ายขึ้น ถ้าศินบกพร่องสมาธิบกพร่องทิพยายนจะมัวลงหลือถ้าบกพร่องในศินมากขึ้นทิพยายนจะดับไปอันนี้เป็นที่สังเกตง่ายแต่นี้ก็คุยกันมาก็นาน,นหระยะเวลาประมาณ10นาที12นาทีตอนนี้ก็จะเอาตัว,ต,วตัวอย่างบุคคลที่รักษาสินอย่างแกล้วกลา้าควรจะเป็นตัวอย่างคือคณะพระนางสามาวดี ซึ่งเป็นมเหสีคนที่สองของพระเจ้าเทนบรมกษัตริย์คำน่ะขอางมานาสามาวดีนี่ก็มีศัตรูคู่แค้นคว,ค,วความจริงไม่ใช่คู่แค้นอีกฝ่ายหนึ่งเขเป็นศัตรูคนเดียวคือมนามาคนิยาพระนางมาคณิยาได้ประวัติความเป็นมาของเธอสมัยก่อนน่าจะมาเป็นมเหสีของพระเจ้าเทน เวลานั้นเธอเป็นคนรูปสวยใครก็มาขอแต่งงานด้วยพ่อกับแม่ก็ไม่ให้เพราะถือว่าศักดิ์ศรีไม่พอไม่พอความสวยของลูกสาวต่อมาพระพุทธเจ้าคงทรงเห็นปฏิสัยของสัตว์ว่าสองคนตายยายพ่อกับแม่เขาเป็นนางมาคดียาถ้าฟังเทศจบเดียวจะได้พระอนาคามีสมเด็จพระจินสีจึงสเสด็จมาปโปรดมายืนอยู่หลังบ้าน ฝ่ายท่านพ่อไปเห็นพระพุทธเจ้าเข้ามีรูปร่างหน้าตาสดทสงาสวยพิพานสวยก็คิดว่าคนนี้ควรจะเป็นลูกเขยของเราคู่ควรกับลูกสาวของเราเยี่มบอกว่ารอก่อนฉันมีลูกสาวจะนำลูกสาวมายกให้พอเข้าไปบ้านให้สั่งให้เมียแต่งตัวลูกสาวกลับออกมาพระพุทธเจ้าถอยหลังไปยืนห่างจากนั้นไปหน่อยถ้าทรงบันดาลให้แต่สองสามคนไม่เห็นองค์ท่านเห็นแต่รอยเท้า ออกมามองไม่เห็นแล้วท่านตาก็บอกกับท่านยายบอกว่ากี้นี่นั่งตรงนี้นี่นะไม่รู้หายไปไหนท่านยายเป็นคนเก่งในไตรเพศคือจบไตรเพศหลักสูตรของพราหมณ์และเก่งในการดูลักษณะก็ดูรอยเท้าเห็นรอยเท้าเสมอกันก็เลยบอกว่าตาคนประเภทนี้แต่เขาไม่แต่งงานกับลูกสาวของเราหรอกเพราะว่าเป็นคนหมดกิเลสแล้ว ก็ไปไป,ไปมาพระยากรลักษณะรอยเท้านี่ไม่ขอพูดเวลาวกับชั้นต่อมาพระเจ้าแสดงพระองค์ปรากฏท่านพราหมณ์ก็นำลูกสาจะไปะยกให้พระเจ้าบอกว่าลูกสาของเธอไม่มีความสวยสดงดงามอะไรยังรูปร่างเลวกว่านางตันหาราคาดีในวันบรรลุอภิเศษสมาธิปณิยานซึ่งพระยามานส่งมา ลูกสาวของท่านี่สกปรกทั้งกายข้างในเต็มด้วยมูดกกระการีคือเต็มด้วยขี้แต่เยี่ยวไม่ยอมรับมาคณิยาฟังแล้วก็เจ็บใจกโกรธหลังจากนั้นพระเจ้าก็เทศโปรดพ่อกับแม่เป็นพระอนาคามีเมื่อพ่อเป็นแม่พระอนาคามีก็ตามไปบวชอยู่พระเจ้าส่งลูกสาวให้อยู่กับน้องชายของพ่ออาต่อมาอาก็ส่งมาเป็นทัพประชาย,ายาพระเจ้าเทมโรสัท ต่อมาสมัยนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จไปเมืองน,นั้นมาคันดียารู้ข่าวพระพุทธเจ้าเสด็จมาก,ก็โกรธแค้นใจจองล้างจองผลาญจะพระพุทธเจ้าจะหาทางแก้มือให้ได้นั่นาภายในไม่ช้าก็ปรากฏว่าพระนางสามาวดีพร้อมกัะโดยบริวารดิข่าร้อยเป็นประโสดาบันพระคำสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อมาวันหนึ่งพระนางมาคันดียา หวังจะแกงแกล้งพระเจ้าเทนเกลียดพระนางสามามวด,ดียิงบอกให้อาอาของตัวเองเอาไก่มาแปดตัวคือเอาไก่ตัวพวกเอาไก่เป็นมาแปดตัวเอาไก่ตายมาแปดตัวและตอนแรกตอนนั้นเวลานั้นเป็นเวลาที่พระเจ้าเทนกําลังกินเหล้าก็าจะ,สะเสวยทั่าจันก็บอกว่าการกินเหล้าแบบนี้น่าจะแกงไก่แกงไก่ร่วมกับเหล้าจะดีไหม พระเจ้าเทงบอกเออแกงอ่อมอร่อยมากใครจะเพลแกงพนางมาคณิยาบอกคณะพนางสามาวดีไม่มีงานอะไรให้แกงก็แล้วกันเมื่อพระเจ้าเทนเห็นด้วยมาคณิยาก็ส่งสัญญาให้อาส่งไก่เป็นไปให้พระคณะพนางสามาวดีคณะพนางสามาวดีเห็นเข้าก็คิดว่านี่ไม่ไก่เป็นฉันเป็นคนรักษาศีลฉันไม่ฆ่าสัตว์ ก็ส่งไก่กลับมาเมาื่อกราบทุนว่าเอากาับทุนราชาว่าเวลานี้พนังคณะสามาสามามาวดีไม่ฆ่าไม่แกงไก่ให้พราะเจ้าทีงก็ไม่ว่าอะไรเฉยต่อมาพระนามายาเลยบอกว่าพระนางสามาวดีเนี่ยหม่อมฉันเคยกราบทุนแล้วว่าเป็นชู้กับพระสมณโคดมจะนั้นลองสั่งให้าแกงไก่ถวายพระสมณโคดมที่ พระเจ้าเทนก็ทดลองตามนั้นเจ้าอาก็เอาส่งเอาไก่ตายไปให้คณะพนาสามาวดีในเมื่อไก่มันตายแล้วคณะพนาสามาวดีก็พร้อมจะทำแล้วก็แกงส่งไปให้เปะสมณะโคดงคือพระพุทธเจ้านี่การรักษาสาินบรรดาญาโยมรตัตุสัตว์ถ้ารักษาได้จริงๆความเป็นมาก็เช่นเดียวกับพนาสามาวดีและคณะคือจะมีความเด็ดเดี่ยวขึ้นที่ว่าบาปเราไม่ทํา ถ้าคำว่าบาปแล้เมื่อจะสินห้ก็ดีสินแปก็ดีที่เราปฏิบัติเราไม่ทําอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งของพระโสดาบันอาตบรรดาญ,ญาโยมพุทตุริษัทต,ตอนนี้ไปก็ฟังคําแนะนําในเกินาการเจริญมโนยิทิคําว่ามโมยิทิแปลว่ามีลิศทางใจนัลนหมายความว่าทําใจให้เป็นทิพซะก่อนเมื่อใจเป็นทิพแล้ว สาหาัสสามารถเห็นเทวดาเห็นนางฟ้าเห็นผีเห็นพรมได้เยยะตนตนแล้วสามารถเห็นนิมิติปรากฏเฉพาะหน้าได้คำไม่เห็นนี่ไม่ใช่ลูกตาเห็นนใ,ใจเห็นเพราะคำว,ว่ามโนยิทธิแปลว่ามีทิ์เฉพาะใจไม่ใช่ตาอันดับแรกทุกคนต้องได้ทิพยุยานก่อนคำว่าทิกยุญ,ญานนี่มันคือจิตเป็นทิพย์ไม่ใช่ตาเป็นทิพย ในเมื่อก่อนที่จะได้ทิ่กุยายก็ต้องปฏิบัติตามนี้คือก่อนที่จะปฏิบัติจริงๆก่อนจะทำให้ทุกคนแผ่เมตตาจิตเป็นจักรวาลทั้งหมดตามที่กล่าวแล้วคิดว่าเรานี่จะไม่เป็นศัตรูกับใครเลยทั้งโลกเราจะเป็นมิตรที่ดีและของคนและสัตว์ทั้งหมดจิตจะได้มีความสุข ถ้าใครมีความทุกข์ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุขตั้งใจตามนี้ก่อนแล้วต่อไปก็กำหนดศีนว่าศีนทุกสีขาบทที่เราสมาทานมาแล้วมีอะไรบ้างในเมื่อเราศีนทุกขาสี่ขาบทมีอย่างนี้เราจะปฏิบัติศีลอย่างนี้ครบทนจะไม่มีจิตอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งคิดทำลายสีลข้อใดข้อหนึ่ง เมื่อจิตทรงพรมมีเมตตาจิตดีกรุณาดีสินท่งตัวหลังจากนั้นก็ขอบรรดาท่านพุทธริษัทกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้าก็รู้อยู่าให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกก็รู้อยู่าให้ใจออกเวลาให้ใจเข้านึกตามวันนะมะเวลาให้ใจออกนึกตามพระทะ ขอว่ายอีครั้งหนึ่งนะว่าเวลาให้ใจเข้านึกตามมณมะให้ใจออกนึกตามปภะทะ <c oughs> แต่เวลาให้ใจปล่อยการให้ใจไปเรื่องของร่างกายร่างกายจะให้ใจแรงหรือเบาไปเรื่องของร่างกายหลังจากนั้นถึงเวลาที่ครูแนะนําตอนนั้นเมื่อเข้าเข,ข้าที่ปฏิบัติ <c oughs> ถ้าครูก็จะปล่อยให้ภาวนาแบบนี้ประมาณสิบนาที หลังจากนั้นเขาแยกเข้าสอนเมื่อครูเข้าแนะนําครูก็สอนตอนนั้นเขาญาติโยมทุกคนหยุดภาวนาทันทีเลิกภาวนาไม่หยุดแล้วก็เลิกรู้ลมหายใจเข้าออกเอาจิตใจไปตั้งใจรับฟังเสียงเขาพูดเขาแนะนําเขาจะแนะนําธรรมะด้านตะกิเลศเพื่อจิตจะได้เป็นคลิป เวลาที่ฟังเขาแนะนําจิตจะห่างจากกิเลสทีละน้อยทีละน้อยจนท่านจิตว่างจากกิเลสโชกคราวเมื่อจิตว่างจากกิเลสกิเลสอารมณ์จิตก็เป็นทิพย์ให้เขาเห็นว่าอารมณ์จิตเป็นทิพย์เขาจะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมีอยู่ข้างหน้าบ้างอย่าลืมเมื่อเขาถามเรื่องความรู้สึกถ้ามีความรู้สึกก็มีให้ตอบทันทีอย่ายั้งตัว พัทว่าตอบว่ามีท่านก็ถามว่าท่านในอยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงผู้ชายความรู้สึกเป็นความรู้สึกไงก็ตอบทันทีเหมือนกันเขาถามว่าท่านบนนั้นแต่งตัววยเสื้อผ้าสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึกตอนนี้ความรู้สึกของคนไม่เสมอกันคนที่มีจิตสะอาดน้อยจะมีแต่ความรู้สึกจิตไม่เห็นภาพให้เชื่อความรู้สึก คนที่มีจิตสะอาดปลายกลางมีความรู้สึกเขาจิตเห็นภาพแต่ไม่ชัดเจนนะักคนที่มีความาจิตสะอาดมากมาจิตเห็นภาพแม้มาจิตมีความรู้สึกก็จิตจะเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมากแต่ว่าทั้งหมดก็ขอให้เชื่อความรู้สึกแรกเป็นสำคัญจะไม่ผิดอรับบนบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทต,ตอนนี้ไปอระบรรดาทพุทธบริษัททั้งหลายหันหน้าไปทางพทธรูกตั้งใจสมา,า,สสมา,าทานศีลสมาทานกรรมฐาน